สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะกับรายการเปิดดวง 12 ราศีค่ะ รายการที่พร้อมจะพยากรณ์ดวงชะตาประจำวัน ให้คุณผู้ชมได้ทราบเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 8:30 น.ถึง 10 น.ตรงนะคะ แล้วก็วันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้านะคะวันพุธที่ 14 มกราคม 2558 สดๆ จาก Miracle Channel นี่เองนะคะแล้วก็อยู่กับม้วนแล้วก็รวมไปถึงอาจารย์พรพจน์ลีลาประเสริฐหรือว่าพจน์สัตเลขด้วย
ครับ ครับวันนี้ก็นอกจากเป็นวันพุธที่ 14 แล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีความสำคัญนะวันนี้ก็ถือว่าถูกกำหนดนะครับให้เป็นวันอนุรักษ์ ทรัพยากรป่าไม้ของชาตินะครับความจริงในเรื่องของป่าไม้พวกเราเองตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือตอนเด็กๆประถมเนี่ยก็คงได้รับรู้ถึงความจำเป็นของป่าว่าสร้างคุณประโยชน์อย่างไรให้กับโลกให้กับสิ่งมีชีวิตรวมถึงคน
ค่ะ
นะครับก็วันนี้ก็เน้นย้ำให้ความสำคัญถึงในเรื่องของการอนุรักษ์ พยายามที่ให้ปัญหาในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยมีลดน้อยลง เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยจากป่าที่ถูกลักลอบตัดหรือปริมาณต้นไม้ที่มีน้อยลงเนี่ย มันมีส่วนที่ทำให้ เวลาเกิดภัยธรรมชาติเนี่ยมันส่งผลกระทบมากขึ้น คืออย่างไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยวาตภัยเองก็ตามนะครับถ้ามีป่าถ้ามีต้นไม้เนี่ยก็จะชะลอแล้วก็บรรเทาเบาบางของปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการลงมติเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2533 นะครับกำหนดให้ทุกวันที่ 14 มกราคมของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติครับ
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆแล้วมันก็เชื่อว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าเมื่อสมัยเราเรียนเนี่ยเราจะทราบถึงประโยชน์ของป่าไม้หรือแม้กระทั่งวิธีการป้องกันวิธีการดูแลและจริงๆก็ไม่เคยมีใครคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นจริงๆเนาะใครจะไปคิดว่าเรื่องราวต่างๆที่เราเคยไปศึกษาเคยได้ไปแล้วเรียนเนี่ยวันหนึ่งมันกลับมาเกิดขึ้นจริงๆด้วยเนาะฉะนั้นณตอนนี้อาจจะป้องกันค่อนข้างลำบากเหมือนกันคงต้องในเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของการดูแลหรือว่าปลูกป่าทดแทนให้ได้มากขึ้นคนละไม้คนละมือจริงๆค่ะเวลาที่เราได้ดูแล
ครับ จะ ใช่ จ้ะ ครับ
นะป่าไม้หรือว่าดูแลเรื่องของทรัพยากรเนี่ยถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันก็เชื่อว่าอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
ใช้คำว่าซ่อมแซมก็ได้นะคนละไม้คนละมือนะครับแล้ววันนี้มีอะไรจะเตือนคุณผู้ชม
จ้ะเอาล่ะ แต่ไม่มีแล้วค่ะเตือนคุณผู้ชมจ้ะ
เฉพาะกรุงเทพ
สิ่งที่จะเตือนคุณผู้ชมอย่างเดียวเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่เกิดขึ้นนะความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องที่สำคัญเรื่องของสุขภาพแล้วก็คนกรุงอย่างที่อาจารย์ได้บอกนะคะว่านั่นเรื่องของรถราเนี่ยวันนี้นะคะก็อาจจะมี
ตอนเย็น
ในส่วนของเขาเป็นกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวกันก็
ครับ
บริเวณใจกลางเมืองอาจจะมีการปิดการจราจรกันฉะนั้นช่วงประมาณเย็นๆเนี่ย4
ใช่
โมงเป็นต้นไปนะคะก็อาจจะต้องมีการเช็คเรื่องของเส้นทางด้วยเพราะว่าเป็นเวลาแบบคับขันจริงๆนะเวลา
พรามไทม์
กลับบ้านของคนทำงานด้วยนะคะฉะนั้นก็ตรวจเช็คเส้นทางก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านเพราะไม่งั้นไม่ว่ารถติดแน่ๆ
ครับ ก็คือใจกลางจริงๆเลยนะฮะและเป็นบริเวณแหล่งศูนย์การค้าการท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่า อาจจะให้สละรถส่วนตัวสักวันหนึ่งเพราะจุดต่างๆที่มีการปิดถนนนั้นรถขนส่งมวลชนก็คือหมายถึงไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถใต้ดินก็ล้วนแล้วแต่ไปถึงในบริเวณดังกล่าวฉะนั้นตรวจเช็คเส้นทางให้ดีแล้ววันนี้ให้ใช้ระบบขนส่งมวลชนนะครับจะช่วยลดปัญหาได้เยอะเลย
นะคะเอาล่ะแล้วก็อีกเรื่องราวหนึ่งนะคะที่ไม่ใช่ว่าจะต้องรีบบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงเพราะว่าในคุณผู้ชมไม่อยากจะมีโอกาสได้รับหนังสือเนี่ยมีเวลาจริงๆนับเนี่ยไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตปี
ครับ จ้ะ
2558 นะคะซึ่งครั้งนี้อาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะท่านก็ได้รวบรวมนะคะคำพยากรณ์ทั้งหมด 12 ราศีอย่างละเอียดนะคะเพราะว่าแยกเป็นเดือนเลยนะว่าแต่ละเดือนของปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือว่าต้องมีการระวังอะไรกันบ้างนะคะที่สำคัญก็มีหลักการการทำบุญนะคะของแต่ละราศีด้วยนะคะคุณผู้ชมอยากจะมีโอกาสได้รับไปก็ต้องรีบส่ง
ครับ
SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันนะคะเพราะว่าเราจะแจกจนถึงแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นนะคะก็แจกวันละ2เล่มด้วยกันพิมพ์
จ้ะ
PD ค่ะเว้นวรรคตามด้วยคำว่าหนังสือชื่อนามสกุลรวมไปถึงใครต้องการตรวจสอบดวงชะตาก็ระบุดวงชะตาเข้ามาด้วยได้นะคะส่งมาที่ 422-1606 นั่นเองนะคะต้องบอกว่าหลายท่านได้มีโอกาสได้รับไปแล้วแต่ว่าบางท่านบอกว่าส่ง
จ้ะ
SMS มากลัวจะไม่ทันหรือว่าพลาดในแต่ละวันไปอยากจะไปหาซื้อนะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนั่นเองนะคะแต่ว่าหลังจากเรามอบให้สัปดาห์นี้
ครับ จ้ะ
สัปดาห์หน้ายังคงมีหนังสือดีๆเนี่ยมาแจกคุณผู้ชมต้อนรับปีใหม่กันแบบนี้เหมือนกัน
ครับก็ตลอดทั้งเดือนมกราคมก็เปรียบเสมือนกับเป็นของขวัญแทนใจนะครับที่ตั้งใจจะมอบให้กับทางรายการก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ผมนี่แหละอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมนะครับก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ตามนะฮะว่าอีก2สัปดาห์ข้างหน้าเราจะแจกอะไร
แต่รับรองนะคะว่าใครที่ชอบศึกษาโหราศาสตร์นี่มีลุ้นแน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราใกล้จะปิดโครงการกันแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเข้าร่วมพิธีแห่อัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันซึ่งเราจะเดินทางกันนะคะหรือว่ามุ่งหน้าไปที่เขื่อนลำตะคองในวันเสาร์ที่
ครับ
14 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะฉะนั้นใครที่มีรถส่วนตัวนะคะอยากจะนำรถราของตัวเองเนี่ยไปเสริมสิริมงคลเสริมแม่นางแล้วก็รวมไปถึงในครั้งนี้เป็นบุญใหญ่นะคะเป็นบุญที่เราได้ร่วมกันเพราะว่าไม่เชื่อว่าครั้งหนึ่งหลายท่านได้มีโอกาสร่วมบุญในการสร้างองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันแล้วแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งพิธีครั้งใหญ่ค่ะที่เราจะนำพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนั้นไปสถานณเขื่อนลำตะคองนั่นเองนะคะฉะนั้นใครที่มีรถส่วนตัวก็สามารถนะคะโทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะคะตอนนี้อาจจะต้องรีบสักนิดนึงเพราะว่าใกล้ที่จะปิดโครงการเต็มทีแล้วเบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ
03286991 นะคะแล้วก็ 0831997972 นั่นเองค่ะซึ่งรถทุกคันนะคะเราจะร่วมกันเคลื่อนขบวนไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ในส่วนของคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนแล้วนะคะเราจะใส่เสื้อที่เหมือนกันมีเอกลักษณ์ที่เหมือนกันแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะจริงๆค่ะกับเสื้อที่มีรูปองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันและก็มีคำนะคะที่ชื่อว่าศรัทธาครู บูชาพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนั่นเองนะคะนอกจากนี้รถทุกคันก็จะได้รับธงพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชัน
ครับ
สติกเกอร์นะคะแล้วก็รวมไปถึงครั้งนี้ค่ะอาจารย์ถาบอกว่าเป็นบุญใหญ่ก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้ก็จะมอบนะคะครูประกำช้างนะคะซึ่งที่จะมอบให้กับรถทุกคันแล้วก็ต้องบอกว่าผ่านพิธีกรรมมามากมายจริงๆนะคะแล้วก็ครั้งนี้ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวนะคะต้องรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันเพราะว่าเรามีรถบัสที่จะเดินทางไปพร้อมๆกันแต่ว่าก็จำกัดจำนวนจริงๆนะคะฉะนั้นใครอยากจะร่วมขบวนในครั้งนี้รีบโทรเข้ามาลงทะเบียนรีบโทรเข้ามาสอบถามกับทางทีมงานได้นะคะแล้วก็ใครที่
จ้ะ
มีความประสงค์เรื่องของโรงทานนะไม่แน่ใจว่าจะเต็มหรือยังแต่ว่าก็สามารถโทรเข้ามาแจ้งความประสงค์ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะจะต้องรีบหน่อยนะคะแล้วก็ใกล้ๆนะคะช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เราจะมาบอกในส่วนของ
จ้ะ
วิธีการหรือว่าการ นัดเจอนะหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนขบวนนะคะว่าจะไปกี่โมงเราจะไปเจอแล้วก็มีพิธีกรรมอย่างไรบ้างนะคะซึ่งเมื่อไปถึงที่เขื่อนลำตะคองแล้วเนี่ยเราจะได้มีโอกาสนะคะร่วมกันนะคะกับในการฟังธรรมจาก
จ้ะ
พระสงฆ์ทั้งหมด108รูปในการสวดเชนโตด้วยนั่นเองนะคะครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากจริงๆแล้วก็ได้รับเกียรตินะคะจากอธิบดีกรมชลประทานค่ะท่านจะมาเป็นประธานในครั้งนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีร่วมกันและเดินทางพร้อมๆกันเพราะว่าหลังจากนี้ไปเราก็จะได้มีโอกาสไปสักการะบูชาพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนั่นเองแล้วก็ส่วนของสถานที่เนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงการดำเนินการนะคะในส่วนของฐาน
อืม
กว้างมากนะคะแล้วก็สามารถจุคนได้เนี่ยเกือบ300 คนด้วยกันและสวยงามมากค่ะครั้งนี้เราแบบอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ร่วมบุญใหญ่กันเพราะว่า
ครับ
ถวายเป็นราชกุศลแด่พ่อหลวงของเราด้วยแล้วก็รวมไปถึงนะคะนี่จะเป็นสมบัติของชาติค่ะไม่ใช่ของใครอื่นใดเลยนะเราสามารถสักการะบูชาได้ร่วมกันนั่นเอง
จ้ะก็คงจะต้องรีบลงทะเบียนโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้มี
นะก็รีบหน่อย
ยานพาหนะส่วนตัวนะครับก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้ตามหมายเลข2หมายเลขที่เห็นด้านหน้านะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเสื้อนะจำกัดจริงๆนะคะเราไม่มี เพิ่มเติมนะหรือว่าจะมาขอซื้อกันหน้างานไม่มีแล้วนะคะต้องครั้งนี้จำกัดไซส์ของใครก็ของคนนั้นนะคะก็ต้องระบุไซส์เสื้อกันให้ชัดเจนด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะพูดคุยกันนะก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง
ครับ
SMS ได้ใครต้องการตรวจสอบดวงชะตาสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมระบุข้อมูลวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดนะคะส่วนใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีนะคะระบุจังหวัดที่เกิดเข้ามาด้วยเพราะว่าข้อมูลเวลาเกิดแล้วก็จังหวัดที่เกิดเนี่ยสำคัญจริงๆเป็นการ
จ้ะ ครับ
แบ่งแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงเลยนะว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะคะส่วนใครต้องการตรวจสอบเรื่องของอาชีพบอกด้วยค่ะว่าทำอะไรอยู่ หน้าที่การงานกิจการการค้าทำงานประจำหรือว่าค้าขายอะไร ระบุเข้ามาชัดเจนนะคะ ส่งมาที่ 4221606 ส่วนใครอยากพูดคุยสดๆ ก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้ 2 หมายเลขค่ะ 024960493 และ 024960494 นั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังภาพรวมนะคะคำพยากรณ์
จ้ะ
12 ราศีกลางสัปดาห์ดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
พุธที่ 14 มกราคม 2558 จันทรคติการแรม 10 ค่ำ เดือน 2 ปีมะเมีย พายัพหรือตะวันตกเฉียงเหนือคือทิศที่เป็นสิริมงคล ส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับ อาคเนย์หรือตะวันออกเฉียงใต้ส่วนทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์วันนี้คือทิศตะวันออกหรือว่าทิศบูรพานั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ วันนี้เรื่องงานกับเรื่องเงินเงินทองทองใกล้เคียงกัน สิ่งสำคัญก็คือการพึ่งพาตัวเองให้มากๆ ทั้งเรื่องงานรวมถึงการจับจ่ายใช้สอย แต่เรื่องหัวใจวันนี้ภาพรวมทายดีนะครับ ต้องบอกว่าถึงจะมีภารกิจมากน้อยแค่ไหนก็ยังจัดสรรเวลาดูแลครอบครัวได้ หรือแม้กระทั่งคู่ที่มีปากเสียงก็สามารถปรับความเข้าใจกัน
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ
เสริมในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองนะครับ สีฟ้าอย่าใช้จ่ายเกินตัว ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีบรอนซ์ทอง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกุมค่ะ
13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม ความมีวินัยสำคัญที่สุดนะครับ วันนี้แม้คุณจะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทหรือชะล่าใจ ลองดูนะครับ ว่ามีภารกิจอะไรที่ต้องทำต่อหรือไม่ พูดง่ายๆวันนี้ไม่ต้องรอสั่งคิดเอง ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนยังไม่ได้รับผลกระทบ แม้มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายพวกภาษีสังคม การเข้าสังคมการพบปะผู้คน เช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักหัวใจวันนี้หลักฐานความมั่นคงดีครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ
ขวนขวายหน่อยนะความมีวินัย วิริยะอุตสาหะกับสีเขียว ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีส้ม
ราศีต่อไปนะคะ ราศีมีนค่ะ
14 มีนาคมถึง 12 เมษายนวันนี้กล้าได้กล้าเสียนะครับ ในสิ่งที่ถูกที่ควร และวันนี้คำว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีนั้นสำคัญกว่าสิทธิประโยชน์ ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนวันนี้เปิดใจให้กว้างเด่นในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้จะยังไม่เคยจับหรือมีประสบการณ์มาก่อน ความรักหัวใจวันนี้ถ้าไม่ได้หวังอะไรที่เกินตัวมีโอกาสได้ลุ้นนะครับ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ
เสริมให้มีความหนักแน่นนะวันนี้ต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะสีขาว ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมษค่ะ
13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม วันนี้เน้นคนที่อยากจะเป็นเถ้าแก่ เจ้าของธุรกิจมีโอกาสเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะฉะนั้นวันนี้ให้หมั่นสังเกตแล้วก็อย่าหมิ่นว่ามันเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยแต่เงินทองวางแผนดีๆนะครับวันนี้เข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นพับเก็บไว้ก่อน หัวใจวันนี้อย่าล้อเล่นกับความรักถ้าคุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบจริงๆก็อย่าให้ความหวัง
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
วางแผนให้ดีวันนี้มีโอกาสชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับหลักทรัพย์เงินทองกับสีเหลืองเข้มส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลือง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพฤษภค่ะ
14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะครับวันนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปหุ้นหรือทำธุรกรรมร่วมกับใคร ในเรื่องของเงินทองนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ หัวใจมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนที่สูงวัยกว่ามากฉะนั้นช่องว่างระหว่างวัยก็ต้องคิด ขณะที่คนมีคู่ความรักความสัมพันธ์อย่างราบรื่นส่วนงานวันนี้ทายดีนะครับมีโอกาสได้ขยับขยายโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ
วันนี้ อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งเย้ายวนนะใครมาชักชวนกันแล้วแต่หนักแน่นนะครับสีเขียวแบบนี้ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเทา
ราศีต่อไปนะคะ ราศีเมถุนค่ะ
14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม หัวใจ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง รวมถึงคนรอบข้างโดยเฉพาะ คนโสดที่ยังไม่มีคนพิเศษวันนี้คนที่อยู่ใกล้ๆคนที่เคยมองข้าม อาจจะมีประเด็นหรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนวันนี้ไม่เหมาะสำหรับการคิดการใหญ่ทุกประเภทเพราะหลายปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันไม่แน่นอนแต่งานยังรักษามาตรฐานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือทำกิจการ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ
หลายปัจจัยไม่นิ่งนะครับในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองกับสีน้ำตาลส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกรกฎค่ะ
15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมวันนี้ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าเดินออกนอกกรอบ เป้าหมายที่เรากำหนดไว้อย่าลืมนะครับระวังจะเสียเวลาส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนก็ต้องดู ในส่วนของที่มาของรายได้ มีความถูกต้องหรือไม่ แต่เรื่องหัวใจวันนี้ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับหลายอย่างเป็นใจ อยากได้อะไรให้ขอ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องงานอย่าแวะข้างทางบ่อยสีเขียวส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ
17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน วันนี้คนที่ทุ่มเทให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาสักระยะหนึ่งนะอย่าเพิ่งถอด เลิกงานแล้วมีโอกาสจะได้รับสัญญาณบางอย่างที่น่าพอใจ แต่เงินทองรวมถึงการลงทุนกลับด้าน วันนี้หลายอย่างไม่เป็นอย่างที่ใจคิดหลายอย่างไม่สามารถขยับขยายได้อย่างที่ใจหวัง หัวใจมีโชคลาภในเรื่องของความรักนะครับ แม้กระทั่งคนที่รอมานานก็มีโอกาสได้เจอ
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ
คนที่ใช่ใครที่ชอบว่ากันไป แต่สิงห์วันนี้เตือนเรื่องเงิน สีเขียวอีกแล้วนะครับ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีฟ้า
ราศีต่อไปนะคะ ราศีกันค่ะ
17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ความรักหัวใจวันนี้ต้องมีความเป็นกลาง เน้นคนมีครอบครัวแล้วนะครับ หรือใช้ชีวิตร่วมกันกับญาติพี่น้อง <coughs> ถ้าสมาชิกในครัวเรือนมีปัญหาขัดแย้งกัน วันนี้วางตัวให้ดี อย่าเลือกข้าง ส่วนเงินทองก็ต้องตามติดสถานการณ์รอบด้านเช่นเดียวกัน ทุกอย่างมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องของงานวันนี้ใช้ได้นะครับ จับประเด็นได้ไม่เสียเวลา
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีกันค่ะ
ผมต้องเสริมภาพใหญ่มันนิดนึงทุกเรื่องนะครับ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับสีควันบุหรี่ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพู
ราศีต่อไปนะคะ ราศีตุลค่ะ
17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน วันนี้คนที่กำลังมองหาตัวเองนะครับ มีโอกาสได้พบเจอกับคนกับสิ่งที่ใช่นะครับ งานที่ถูกโฉลก เช่นเดียวกันกับเรื่องของหัวใจ วันนี้เปิดใจนะครับ มีโอกาสจะได้รับสัมพันธภาพที่ดี มีเพียงเรื่องเงินทองเท่านั้น วันนี้เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีความผันผวน
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ
เผื่อเหลือเผื่อขาดทั้งเรื่องของงานและก็เรื่องของเงินทองทองนะครับ เสริมให้มีคนอุปถัมภ์สีเหลืองเข้ม ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีน้ำตาล
ราศีต่อไปนะคะ ราศีพิจิกค่ะ
16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมวันนี้พิจิกฝากระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับในเรื่องของงานการมีแผนสำรองทางออกฉุกเฉินเนี่ยวันนี้จำเป็นเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้าง แต่เงินทองยังไม่ได้รับผลกระทบครับ สภาพคล่องไม่ติดและมีมากพอที่จะแบ่งปัน ความรักหัวใจวันนี้ต้องมีความพยายามให้มากกว่านี้
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ
สุขภาพกายนะวันนี้สีเขียวยอดนิยมนะครับ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเหลือง
ราศีต่อไปนะคะ ราศีธนูค่ะ
16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม วันนี้เผื่อใจในเรื่องของงานไว้บ้างนะครับ อาจจะเจองานที่ยากขึ้น หรือลักษณะงานที่มีความกดดัน ตลอดจนในเรื่องของเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้า เงินทองรวมถึงการลงทุนก็ต้องจับจังหวะให้ดีไม่ต้องรีบร้อนอย่าผลีผลามนะฮะไม่ได้ก็ไม่เสียท่องไว้ หัวใจวันนี้เน้นคนที่คิดมีคู่อย่าคิดเยอะให้ว่ากันวันต่อวัน
สีถูกโฉลกค่ะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
เสริมในเรื่องของงานสีกรมท่าส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีม่วง
เอาละค่ะนี่คือภาพรวมของ 12 ราศีกับกลางสัปดาห์แบบนี้นะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมที่มีคำถามเฉพาะเจาะจงเรื่องราวของดวงชะตาส่ง SMS เข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะระบุข้อมูลวันที่เดือนพศรวมไปถึงเวลาเกิดส่งมาที่ 4221606 นะคะส่วนใครอยากจะลุ้นหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตปี 2558 นะคะรีบส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันโดยการพิมพ์ PD เว้นวรรคตามด้วยคำว่าหนังสือชื่อนามสกุลแล้วก็ข้อความส่งมาที่ 4221606 นั่นเองพักกันสักครู่ค่ะ